ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ เราคุยกันมาถึงเรื่องส้มโอทับทิมสยาม คราวนี้เราก็จะคุยถึงปัญหาของคนปลูกส้มโอเนี่ย ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรบ้าง นะครับอ้าว ทิดบ้วนบางประมาจะเริ่มไล่ให้ฟังไป ปัญหาตั้งแต่ท่านเริ่ม เอาส้มมาปลูกเลยนะครับ คือหลายคนไม่พิถีพิถัน เกี่ยวกับเรื่องของกิ่งพันธุ์ เพราะฉะนั้น <coughs> บ่อยครั้ง <coughs> ที่ไปเอา ส้ม พันธุ์ที่มีเชื้อ ไวรัสทริสเทซาติดมาด้วย <coughs> ลักษณะเป็นไงครับ ลักษณะนั้น ใบก็จะมีเป็น สี เหลืองๆเขียวๆเป็นจ้ำๆนะถ้าดูที่กิ่ง ตั้มกิ่งมักจะมีรอยบุ๋มเข้าไปในกิ่ง เอาเป็นว่าถ้าใบไม่เขียวสดใส และกิ่งไม่เรียบเสมอกันนี่เราไม่เอามาปลูก เพราะว่าปลูกแล้ว โรคนี้รักษาไม่ได้แก้ไม่ได้ และจะพากันแพร่ไปอย่างต้นอื่นๆด้วยซ้ำไปอันนี้คือข้อแรกที่ท่านต้องทำความเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งคือการปลูกส้มโอนั้น ส้มโอรากลอยอย่างที่ผมว่าคือรากมันลงไม่ลึกมาก เพราะฉะนั้นเวลาจะสมมุติ ปลูกท้องร่อง ลอกเลน อย่าเอาดินเลนมาโปะสูงนัก ถ้าสูงรากหายใจไม่ออกเสียหายครับ หรือการขุดพรวนรอบต้นไม่ควรทำ จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ไปเลย คราวนี้ก็ไปพิจารณาว่า ส้ม พอมันเจริญเติบโตเนี่ย ไอตัวร้าย ที่จะมารบกวน ก็คือหนอนชอนใบ หนอนแมลงวันชอนใบเนี่ยนะครับมันมาวางไข่ แล้วตัวหนอนเนี่ยมันจะชอนอยู่ระหว่างเนื้อใบกับผิวใบ ที่เขาเรียกคิวติเคิลเราก็จะเห็นเป็นรอยขาวๆ เวลา ส้มโอแตกใบอ่อนมาเนี่ยใบก็จะหงิกงอ เรื่องนี้ ท่านที่ปลูกพืชตระกูลส้ม ไม่ต้องส้มโอหรอกอย่างส้ม มะนาวทั่วไปเนี่ยเราก็จะพบเห็นอาการนี้บ่อย นะเราก็เอาสารฟิโปนิลอย่างแอดเซนต์ท่านลองไปดูสิยังหาซื้อกันได้ไหมตอนนี้ยังมีไหม นะเอาหรือถ้าไม่เช่นนั้น เราควบไปกับหนอนอีกชนิดหนึ่ง คือ หนอนแก้วส้ม หนอนแก้วส้ม ตอนระยะที่ออกจากไข่ใหม่ๆเนี่ย ตัวมันจะออกเป็นสีน้ำตาล ไอ้ตรงคอนั่นจะมีป้าย สีขาว นะครับจะมีป้ายขาวๆดูแล้วเหมือนขี้นก ไอ้ระยะนี้ยังกินไม่จุ แต่ไประยะที่3ที่4ที่5เนี่ยโอ้โหตัวจะเริ่มเขียวปึ๊ด นะตอนนี้กินจุ ใบก็จะแหว่งจะเว้าไปหมดแล้วครับ อันนี้ก็หนอนตัวร้าย ผมพูดระยะใบซะก่อนนะครับ ส่วนแมลงปากดูด ทีนี้ถ้ามี นะเราก็เอาสารป้องกันกำจัดอย่างคิวเทอร์ ฉีดพ่นป้องกันไว้ ทีนี้แมลงปากดูด แมลงปากดูดก็จะมีเพลี้ยไก่แจ้ส้ม นะครับ เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาวเพลี้ยหอย หลายคน ดูเพลี้ยหอยแล้วไม่รู้เลยว่ามันเป็นแมลง มันเป็นเหมือนสะเก็ด สีน้ำตาลเหมือนสะเก็ดสีน้ำตาลดำเกาะอยู่กับกิ่งนานไปกิ่งก็ทรุดโทรม แล้วก็กิ่งก็แห้งตาย อันนั้นคือพวกเพลี้ยหอยครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเพลี้ยแป้ง มันก็จะมีเป็นแมลงสีขาว ที่ดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ตามยอดตามใบแล้วก็จะปล่อยสารเหนียวๆออกมานะฮะใบส้มโอก็ดำปิดปีไปหมด นั่น อันนี้ก็เป็นพวกเพลี้ยแป้ง นะครับเพราะฉะนั้นท่านใช้สารป้องกันกำจัดอย่างคิวเทอร์ ในคิวเทอร์ก็จะมีสารป้องกันกำจัดเพลี้ยและก็หนอน อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ ปัญหาโรคและก็แมลงศัตรูส้มในระยะใบ ทีนี้พอส้มโอ เกิดดอก ไอ้ตรงนี้ครับสำคัญ เพราะว่ามันมีศัตรูก็คือ หนอน เจาะดอกส้ม หนอนเจาะดอกส้มเนี่ยนะครับ ถ้ามันเจาะดอก ดอกจะร่วง หรือระยะที่ส้มเพิ่งจะติดผลเล็กๆนะ ถ้าถูกเจาะ มันก็ร่วงเหมือนกัน ส่วนโรคไม่มีเชื้อในระยะนี้สำคัญ เรารู้อยู่ว่าเราจะทำให้ส้มออกดอกเราต้องมีการกักน้ำใช่ไหมฮะ พอกักน้ำพอใบเริ่มเหี่ยวรู่ เราก็ขึ้นน้ำเต็มที่ มันก็จะผลิใบใหม่ออกมา และพร้อมกับพาดอกเนี่ยออกมาด้วย นะครับ ระยะที่กำลังเกิดดอกแล้วก็ติดผลเล็กๆเนี่ยอย่าให้ขาดน้ำนะครับ คำว่าอย่าให้ขาดน้ำคือว่าให้น้ำให้ชุ่มชื้นสม่ำเสมอ อย่าแฉะ นะจนกระทั่งรากมีน้ำขัง หรือว่าอย่าแห้งปล่อยให้ขาดน้ำ ผมย้ำคำว่าความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ ไม่ใช่เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้อย่างนี้มันก็มีโอกาส สลัดดอกทิ้งได้นะครับ ทีนี้พอส้มติดลูก อย่างส้มโอนี่ พอเริ่มติดลูกขนาดเท่าลูกเทนนิส นะฮะ ขนาดเท่าลูกเทนนิสเนี่ย เราก็ห่อผลเลยครับ นะ ถ้าไม่ห่อเป็นไงไม่ห่อมันก็จะเจอหนอนนี่ครับ หนอนอะไรหนอนฝีดาษส้ม หนอนฝีดาษส้มโอเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหนอนที่เมื่อไชเข้าไปอยู่ใต้ผิวเปลือกแล้วเนี่ย เรามองจากด้านนอกเนี่ย เราก็จะเห็นเหมือนเนื้อส่วนนั้นเนี่ย มันเป็นปุ่มปุ่มปมปมบวมบวมออกมานะนี่อันนี้ก็คือหนอนฝีดาษส้ม แล้วก็ยังมีหนอนที่จะเจาะผลส้มอะไรต่างๆอีกเพราะฉะนั้นการห่อผลไว้ดีครับ ส่วนการทำผิวส้มเนี่ย ในกรณีที่ถ้าเราปล่อยส้มตามธรรมชาติเนี่ย บางครั้งเราจะเห็นคราบ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นได้ว่ามันอาจจะมีเพลี้ยไฟ มาทำลายผิว นะผลก็จะเป็นคราบไม่สวย นะอย่างนี้ก็ต้องรีบ กำจัดเพลี้ยไฟ โดยการใช้ไดคาโซน 20 ฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟไว้ นะหรือบางครั้ง เวลาที่ ส้มติดผลแล้วมันไม่ได้ มีการชโลมน้ำบ้าง มันก็จะเจอปัญหา คืออะไรครับ คือ ไรศัตรูพืช ก็จะทำให้ผิวเนี่ยกร้าน นะผิวกร้านผิวแห้งๆดูไม่เขียวไม่สดใส นั้น หลายท่านก็ป้องกันกำจัด ด้วยการใช้ โทเทม สารป้องกันกำจัดไรศัตรูพืช แต่ว่ามันไม่ได้มีโรคแค่นี้นะ โรคเมลาโนดกริซซี่เมลาโนด แล้วก็โรคใบจุด นะครับโรครากเน่าโคนเน่า ถ้าเป็นแล้วก็ถึงตายละ ถ้าอยู่ๆใบร่วงกราวเลยอย่างนี้นะท่านก็รีบ เอาสารป้องกันกำจัดไฟทอปธอร่า อย่างเช่นอะโครแบทเนี่ยราดลดบริเวณโคนต้นส้มไว้ มันจะได้เป็นการกำจัดเชื้อ นะครับไม่ให้ เพิ่มจำนวนหรือถ้าพบ โคนต้น นะหรือว่ารากส่วนไหนเป็นส่วนใดก็ให้เร่งดำเนินการอย่ารอให้เกิดรอบต้นแล้วมาแก้ไขมันจะแก้ไขไม่ทันอันนี้เป็นแล้วถึงตายทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ แต่บางคนที่เขาไม่อยากใช้ยาเขาก็ไปเอา เชื้อจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มามาปล่อยคลุกเคล้าไว้กับดินที่ปลูกส้ม อันนั้นก็ต้องเลือกเอาแนวทางใดแนวทางหนึ่งตามสะดวกนะครับ นี่ก็เป็นการตอบคำถามจากส้มโอทับทิมสยามมาจนถึงการดูแลส้มโอนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร